ครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพตามจินตนาการของมนุษย์ และมีฤทธิ์เทียบเท่ากับพระนารายณ์ค่ะ เชื่อกันว่าครุฑเมื่อสถิตณที่ใด จะมีฤทธานุภาพด้านคุ้มครองป้องกันภัย และช่วยส่งเสริมในด้านเศรษฐกิจการค้า แม้กระทั่งการศึกสงครามอีกด้วย ครุฑจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งในงานสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และงานช่างไทยหลายแขนง มาตั้งแต่สมัยโบราณตามความเชื่อเหล่านั้น ตัวอย่างงานศิลปกรรมที่ว่างามเลิศ เช่น ครุฑศิลปะอยุธยาตอนต้น ประดับพระปางทองคำจำลอง พบในกรุวัดราชบูรณะ ครุฑโขนเรือไม้แกะสลัก ศิลปะอยุธยา ทั้งสองชิ้นนี้จัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย